ตรวจแล้วแก้หกสิบจุดห้าสิบสองจุดท่านนายกถูกใส่ร้ายท่านประธานด้วยความเคารพหมอก็เก่งของหมอผมไม่ได้ดูถูก แต่ตามหลักการเนี่ยศาลเขาจะเชื่อหมอ เรื่องหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เขาจะขึ้นทะเบียนเป็นผู้เชี่ยวชาญ มีหน้าที่ในการชันสูตรพลิกศพ หมอทั้งหลายอย่าล้ำเส้น ท่านไม่มีสิทธิ์มาตรวจเทป ท่านตรวจศพ พิสูจน์ศพ ท่านตรวจนิติวิทยาศาสตร์โอ้โห ออกมาพูดเลยคนระดับแพทย์หญิงพรทิพย์ พูดแล้วฝ่ายค้านยังไม่เชื่อ คุณหมอพรทิพย์คุณหญิงพรทิพย์ท่านจบแพทยศาสตร์ ท่านเรียนนิติวิทยาศาสตร์เหมือนคนเรียนกฎหมายเราเรียนนิดหน่อย ท่านมี ความน่าเชื่อถือ เรื่องการชันสูตรพลิกศพตามประมวลกฎหมายอาญาวิอาญาตามประมวลกฎหมายวิอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อตายโดยผิดธรรมชาติเขาให้ตำรวจพนักงานสอบสวนกับแพทย์หมอพรทิพย์มีหน้าที่ตรวจสอบ แล้วมาตรวจเทปผมจะเชื่อเหรอ อ้าวรัฐมนตรี ไอ ซี ที บอกเลย ได้ส่งแล้ว ส่งเทปเจ้าปัญหา ไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจ ผมตามไปดูให้ใครตรวจ ให้บริษัทกันตนา อันนี้ประหลาดไหมเนี่ย กันตนาเขาตัดต่อละคร นายกไปแสดงเป็นพระเอกนี่เอียงพับพับเขาตัดได้ แล้วอย่างนี้ให้ผมเชื่อไง อ้าวพอมีข่าวออกโอ้ย กระทรวง ไอ ซี ที ส่ง ดี เอส ไอ ก็ไหนคุณเชื่อกองพิสูจน์หลักฐานไง แล้วส่งไป ดี เอส ไอ ทำไม ก็ไอ้กรมเนี่ยผมเป็นคนเขียนยกร่างเมื่อปีสามสอง ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรหรอก
คำถามที่สองเลยครับ
เดี๋ยวสิฮะเมื่อนั้นเดี๋ยวประท้วงยุ่ง ก็หาว่าเราไม่เคารพกติกาไม่เคารพผู้เชี่ยวชาญเองเป็นผู้เชี่ยวชาญตั้งตัวเองไง
ท่านประธานครับ
จะมาประท้วงทำไม
ผมขออนุญาตประท้วงผู้อภิปราย
ประท้วงเรื่องอะไรครับ
ท่านได้พูดจาในเชิงเสียดสีกล่าวไปถึงบุคคลภายนอกโดยที่ท่านไม่ได้รู้ข้อมูลที่เป็นจริง ท่านอาจจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องการสอบสวนท่านอาจจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องการกล่าวภาษาละตินอเมริกาอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเรื่องของเสียงท่านรู้น้อยกว่าผมครับ หลังจากท่านอภิปรายเสร็จเดี๋ยวผมจะเอาหลักฐานที่ผมรวบรวม
เอาละครับ
จากการพิสูจน์ของเอกชนซึ่งเขาทำเกลื่อนเว็บไซต์ไปหมดนะครับ เปิดดูปุ๊บเดี๋ยวก็จะรู้มันของปลอม แต่ผมไม่ทราบว่าท่านมา ท่านฟอร์มตกไปเยอะนะ
เชิญเชิญเชิญ
ไม่รู้ว่าเพราะอ้วนขึ้นหรือว่าเพราะแก่ลงนะ
เชิญนั่งลงเลยครับ เชิญนะครับเอาท่าน chalerm เข้าคำถามเลยครับ
ไม่ท่านประธานครับที่ผมต้องพูดเนี่ย เพราะโดยเฉพาะไอ้ช่องเอทีวีมันไปปลุกระดมพี่น้องประชาชน ว่าผมเคยเป็นตำรวจทำไมไม่เชื่อความเห็นผู้เชี่ยวชาญผมถึงบอกว่าพันตำรวจโทวิวัฒน์เนี่ยไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วไม่ได้ชำนาญด้านนี้แล้วไอ้กองบัญชาการสันติบาลก็ส่งไปตรวจเรื่องใหญ่ๆอย่างนี้วันเดียวตรวจไม่เสร็จเขาต้องมีคณะกรรมการแล้วที่สำคัญที่สุด เทคนิคในการตรวจของผู้เชี่ยวชาญทุกสาขาอาชีพเขาจะใช้คำว่าเชื่อว่าน่าเชื่อว่าไอ้รายการนี้มันฟันธง นี่มันเข้าข้างรัฐบาลรัฐบาลสั่งไปให้ตรวจมาอย่างนี้ผมพูดพาดพิงถึงใครผมพูดได้เพราะผมรับผิดชอบกรณีนายแพทย์ทั้งหลายมาคุยโม้เรื่องการตัดเทปคุณไม่มีความรู้ อย่าเอาภาพออกมาแสดงอุ้มรัฐบาล มันอายรัฐบาลชุดนี้เป็นเด็กคนนั้นก็อุ้มคนนี้ก็อุ้มมาพูดกันตรงไปตรงมาเนี่ย ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรแล้วผมก็บอกบอกต่อว่า เมื่อสมัยหนึ่ง ผมเนี่ย ส่งเสียงในเทป ไปให้ตำรวจตรวจ ตอนนั้นมันยังเป็นกรมตำรวจหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมจำไม่ได้ตอบมาว่าไงฮะ บอกกรณีการตรวจเสียงในเทปไม่มีเครื่องมือไม่มีผู้เชี่ยวชาญไม่มีผู้ชำนาญ แล้วพอเสียงนายอภิสิทธิ์ทำไมมีหมดอ่ะ ไอ้นี่ฮะเป็นสิ่งที่ผมต้องนำมาถามและผมย้ำกับท่านประธานอีกครั้งว่า หมอ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการตรวจเทป บริษัทกันตนา มีหน้าที่ตัดต่อละครหมอมีหน้าที่ตรวจศพพันตำรวจโทวิวัฒน์ไม่ใช่ผู้ชำนาญและไม่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับศาลผมถึงไม่เชื่อไงการแสดงความเห็นที่ฝากรัฐบาลเอามาเอ่ยอ้างภาคเอกชนน่ะส่งไปที่ไรถูกต้องทุกที ผมเรียนท่านประธานต่อไปว่า ก่อนที่จะมาถามในข้อที่สอง นายกอภิสิทธิ์บอกว่าเปิดเทปไม่เปิดไม่กลัวผมไม่ทราบ ท่านจะกลัวหรือไม่ผมไม่ทราบแต่ผมเนี่ยไม่กลัวเพราะผมต้องรับผิดชอบ แต่เมื่อประธานไม่เปิดผมก็ไม่ได้ดื้อดึง แล้วทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเทปตัดออกไปมาถึงอภิสิทธิ์ต่ออภิสิทธิ์มันมีตรงอื่นอีกนิดหน่อยตัดออกไปแล้วเอาอภิสิทธิ์มาเชื่อมท่านประธานครับ การอัดเทปครั้งนี้ ผมเชื่อนะผมวิเคราะห์ เป็นการลักลอบอัดเทป เป็นเทปตัวเล็ก ใส่ในกระเป๋าอาจจะเดินมุมหนึ่งมุมใดแล้วเดินไปเดินมาเนี่ยคลื่นของเสียงมันไม่ตรงกัน ก่อนที่ผมจะถามข้อที่สอง ผมถามท่านประธานที่ครับว่า เรื่องนี้เนี่ย ข่าวมันออกมาตอนไหน ก็ออกมาตอนหนึ่ง เทปชุดนี้แพร่หลายมาในช่วงสถานการณ์ นายอภิสิทธิ์ ขัดแย้ง เห็นไม่ตรงกันกับหน่วยความมั่นคง เดี๋ยวตั้งรักษาการผบตร เดี๋ยวให้ไปจีน เดี๋ยวกลับมาลงใต้ตั้งรักษาการเสร็จก็ตั้งไม่ถูก ตัวอยู่ตำแหน่งนี้อยู่ในประเทศไทย แล้วเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนายอภิสิทธิ์เอาความเท็จมากล่าวในสภาผมถามไม่ทัน ที่บอกว่าสมัยนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ตั้งพลเอกประทีปรักษาการทั้งทั้งที่พลตำรวจเอกประทีปไม่อาวุโสด้วยความเคารพท่านประธานเป็นความเท็จ ช่วงย้ายพัชรวาทสมัย ท่านสมชายนั้นเพียวพันธ์เนี่ยยังไม่ได้กลับจากสำนักนายกไปอยู่ที่กรมตำรวจ เมื่อย้ายพัชรวาทมา ประทีปรองอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นนายอภิสิทธิ์จำเอาไว้ อย่าเอาความเท็จมากล่าวในสภา ท่านตอบว่านั้น ท่านบอกสมัยสมชาย ย้ายพัชรวาท แล้วตั้งประทีปได้ได้สิครับ เพราะขณะนั้น ประทีปรองเบอร์หนึ่งเพราะพลตำรวจเพียวพันธ์ยังอยู่สำนักนายกยังไม่กลับไป แต่ตอนท่านตั้งวิเชียรพจน์โพสีสบเก้า นั่นเพียวพันธ์รองหนึ่งประทีปรองสองท่านไม่มีวันรู้จักตำรวจดีกว่าผมครับ ท่านจะไปทำอะไรก็แล้วแต่
ท่านประธานครับ
มีผู้ประท้วงครับ
ผมอภิชาติสุภาแพ่งเพชรบุรีประชาธิปัตย์ด้วยความเคารพท่าน chalerm นะครับ ผมเองนั้นท่าน chalerm จะพูดอะไรก็แล้วแต่ผมไม่เคยได้มีการทักท้วงเพราะว่าเคารพกันเป็นการส่วนตัว และก็เคารพในหน้าที่ของท่านในสภาผู้แทนราษฎร แต่ผมฟังไปฟังมาแล้ว นี่กระทู้ถามก็เรื่องเทปคิดทำไมไปเกี่ยวกับเรื่องตั้งรักษาการมันไปกันใหญ่แล้วครับ แล้วเวลาก็จะหมดแล้วด้วยความเคารพนะครับผมก็เหมือนน้องท่านคนหนึ่ง ขอเถอะครับ เพราะว่ามันนอกประเด็นนะครับท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วย
ครับ ท่าน ผู้ตั้งกระทู้ครับกรุณา ถามคำถามนะครับเพราะว่าท่านท่านท่านอารัมภบท
ที่ผมยกเป็นเหตุผลประกอบว่าความไม่น่าเชื่อถือผมยกเหตุผลประกอบฮะว่าความไม่น่าเชื่อถือของนายอภิสิทธิ์
ยาวแล้วครับ ถามนะครับ คือคืออย่างนี้นะครับ
ครับเอาละครับต่อแล้วครับท่านประธานนะ
ผมเนี่ย อาถามเลยครับ
หนึ่งเทปชุดนี้ออกมาช่วงขัดแย้งกับฝ่ายความมั่นคงสองเนื้อหาการพูดในเทปเป็นการพูดกับข้าราชการที่มีหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย สามเป็นการพูดหลังประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ก่อนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ข้อเหล่านี้เจือกรรมกับสิ่งที่พูดสาระ ยึดสถานีมียึดสถานี สลายการชุมนุมมีการสลายการชุมนุมถ้าตัดต่อเนี่ยมันจะไม่มีผลไปสู่ การปฏิบัติ ไอ้นี่มันมีหมดเนี่ย พูดอะไรมีหมด เนี่ยครับเขาเรียกมันเจือสมสี่ หากจะพิจารณาเสียงในเทปมีความยาว สามจุดสี่สอง นาทีจะได้ความว่าเป็นเสียงของคนพูดคนเดียวกันทั้ง สามจุดสี่สอง วินาทีปัญหามีว่าผู้พูดเป็นใครจากเสียงพูดลีลาการพูดจังหวะจากโคนในการพูดการทอดเสียงการเว้นวรรควลีต่างๆของคำพูดน่าเชื่อว่าคำพูดทั้งหมดเป็นของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มาถึงตรงนี้ นายอภิสิทธิ์นายกรัฐมนตรี เอามาสิ สิบเก้า เมษายน ยี่สิบหก เมษายนและหรือที่อื่นๆท่านเอามาแล้วท่านมาชี้แจง หน้าที่ของท่านไม่ใช่หน้าที่ผม ผมกล่าวหาท่านท่านรับว่าเสียงของท่านท่านไม่ปฏิเสธท่านภาคเศษ ท่านต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า ทั้งหมดตัดต่อยังไงเอามาจากไหนไอ้ที่ท่านทำคิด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 เนี่ยแต่ว่าท่านทำเถอะท่านอย่าไปเชื่อไอ้กองพิสูจน์หลักฐานเพราะไอ้เด็กคนนี้มันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ